เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายกัญวีร์ สืบแสงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรม ท่านประธานครับวันนี้ต้องขออนุญาตลุกขึ้นมาอภิปรายร่วมกับท่านผู้นำฝ่ายค้านท่านณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิและร่วมกับเพื่อนพี่น้องพรรคร่วมฝ่ายค้านในการที่จะลุกขึ้นมาอภิปรายไม่เห็นชอบในร่างพระพระราชบัญญัติว่าในเรื่องงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จริงๆแล้วท่านประธานครับวันนี้ผมคงจะทำให้พี่น้องเพื่อนๆพรรคประชาชนที่นั่งรอบๆข้างผมนี่อาจจะเสียใจเล็กน้อย ที่ผมไม่สามารถที่จะชี้ช่องตัด หาเงินงบประมาณเพิ่มให้กับรัฐบาลตามมอตโต้ของพรรคประชาชนได้แต่ผมจะมานำเรียนให้กับท่านประธานผ่านไปยังพี่น้องประชาชนทั่วประเทศไทยและพี่น้องประชาชนที่อยู่รอบโลกใบนี้ทราบว่าเหตุผลกลใดการที่รัฐบาลชุดนี้ไม่สามารถมีประสิทธิภาพในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้ด้วยเหตุผลทั้งหมด สี่ ประการ ประการแรกครับท่านประธาน รัฐบาลชุดนี้ ขาดความเป็นมืออาชีพ ในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ท่านประธานครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามอีกครั้งหนึ่งที่ผมจะต้องมาพูดเหมือน copy paste ตัวเองในการที่ต้องมาพูดเรื่องเกี่ยวกับว่าทำไมเราถึงไม่เห็นชอบงบประมาณรายจ่ายประจำปีที่รัฐบาลได้จัดทำ ปี หกเจ็ด ไม่เป็นไรรัฐบาลชุดที่แล้วคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีต้องขอประทานโทษที่เอ่ยนามท่าน ปี หกสิบแปด รัฐบาลชุดนี้คุณแพทองธารขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี เพิ่งเริ่มรับเข้ามาเป็นรับตำแหน่งก็บอกว่ามันเป็นเวลาสั้นๆปี หกสิบเก้า ยังเหมือนเดิมครับท่านประธาน และยิ่งได้ยินคำชี้แจงของท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ที่ใช้เหตุผลทางด้านเศรษฐศาสตร์มาสนับสนุนรับรองในเรื่องเกี่ยวกับการจัดทำงบประมาณที่ขาดประสิทธิภาพแล้ว ผมยิ่งอยากจะบอกว่าหน้าที่ของพวกท่านที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ หน้าที่พวกท่านในการเป็นคณะรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีกุมบังเหียนของกระทรวงต่างๆหน้าที่ของท่านเป็นผู้ชี้นำต้องบอกครับ ปัญหาของประเทศนี้คืออะไร ปัญหาที่กระทรวงของท่านแต่ละกระทรวงรับผิดชอบอยู่คืออะไร ไม่ใช่เป็นการจัดทำงบประมาณแบบเดิมๆผมเคยเป็นข้าราชการครับท่านประธาน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหก สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมายังทำเหมือนเดิม ข้าราชการประจำทำงบประมาณขึ้นมา ท่านใช้กรอบงบประมาณใช้กรอบตัวเงิน ในการเป็นตัวตั้ง ทำโครงการขึ้นมาสอดรับกับแผนงานแผนแม่บทแผนยุทธศาสตร์ต่างๆโดยที่ไม่ยอมนำปัญหาจริงๆที่ท่านมองเห็นที่ท่านเป็นนักการเมืองและเป็นผู้นำฝ่ายบริหารคุมกระทรวงต่างๆจัดทำเป็นโครงการแผนงาน ท่านกลับเป็นกลับหัวกันเป็นพีระมิดที่กลับหัวซึ่งมันผิดกรอบการจัดทำงบประมาณมันทำให้ประเทศของเราไม่ก้าวหน้า ประเทศเราไม่สามารถที่จะมองเห็นท่านต้องมี vision ต้องต้องมีวิสัยทัศน์ในการที่จะบอกว่าปัญหาของประเทศของเราคืออะไร อันนี้เป็นสิ่งเป็นเหตุผลแรกที่ผมบอกว่าไม่สามารถยอมรับได้ร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพราะท่านไม่เป็นมืออาชีพเลย อันที่สองครับ เหตุผลที่ต่อเนื่องกัน ขาดความเป็นผู้นำของส่วนราชการ เพราะท่านไม่มี vision ท่านไม่มีวิสัยทัศน์ในการบอกว่าปัญหาจริงๆมันคืออะไร ท่านมองไม่ออก พอท่านมองไม่ออกท่านไม่สามารถบอกได้ ส่วนราชการก็บอกว่ากับเขามีงานเต็มมือเขาก็ต้องทำงบประมาณที่เคยทำงบต่อเนื่องต่างๆนานาออกมาเรื่อยๆเขาก็เสนอท่านท่านก็ส่งต่อท่านก็ส่งเข้ามาในสภาผู้แทนราษฎรเราก็ต้องผ่านงบประมาณให้กับพวกท่านเพราะว่าฝ่ายค้านก็เสียงข้างน้อยกว่าอยู่แล้ว มันเป็นซะอย่างเงี้ยแล้วพวกท่านจะอยู่ทำไมตรงนั้นเอาข้าราชการประจำเอาปลัดกระทรวงเอาหัวหน้าส่วนราชการ มานั่งอยู่ข้างบนดีกว่าไหม ข้อที่สาม ท่านไม่ทราบความจำเป็นเร่งด่วนต่างๆนานาในประเทศของเรา ว่าเรากำลังเผชิญปัญหาอะไรอยู่ท่านเลยไม่สามารถบอกได้ ว่าปัญหาต่างๆมันควรจะนำการจัดทำงบประมาณปัญหาต่างๆมันควรจะเป็นสิ่งที่นำต้นเป็นต้นทางในการที่สร้างโครงการแผนงานและงบประมาณทีหลัง งบประมาณมาทีหลังนะสำหรับผมนะ ถ้าท่านเป็นคนที่มองหน้ามองมองแบบก้าวหน้าท่านจะมองเห็นครับว่า ท่านต้องหาเอาปัญหาขึ้นมาเป็นตัวตั้ง ท่านสร้างแผนงานโครงการขึ้นมาแก้ไขปัญหางบประมาณไม่ว่ามันจะมากขนาดไหนก็ตามใส่เข้าไปก่อนถ้ามันเยอะเกินไปท่านตัดออกไปได้แต่นี่ท่านเอางบประมาณเป็นตัวตั้ง งบเท่าเดิมปีนี้ สามจุดเจ็ดแปด ล้านล้านบาท การจัดทำงบประมาณมันขึ้นลงนิดเดียวเราก็ทราบกันอยู่ มันไม่ใช่ครับท่าน เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลข้อที่สามคือท่านไม่ยอมมองเห็นความจำเป็นเร่งด่วนต่อผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นตัวตั้งในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี เหตุผลข้อที่สี่ ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ความมั่นคงทั้งภายในประเทศและภายนอกประเทศมันกระทบกับเราท่านก็มองไม่ออก อันนี้แหละเป็นสิ่งสำคัญทั้งสี่เหตุผลนี้เป็นสิ่งที่ผมทำให้ผมไม่สามารถให้ความไว้วางใจในเรื่องเกี่ยวกับการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของพวกท่าน ท่านประธานครับผมจะยกตัวอย่างครับท่านประธาน ปัญหาอะไรต่างๆที่มันควรจะเป็นตัวตั้งในการจัดทำงบประมาณ ขอสไลด์แรกครับ สไลด์แรก หากผมนั่งอยู่บนบัลลังก์ หากพวกเราขึ้นไปเป็น ผู้แทนเราขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี เรามองปัญหาอันแรกที่ใกล้เข้ามาในประเทศไทยปัญหาเจาะเหมืองมลพิษชายแดนต้นน้ำกกแม่น้ำสายแม่น้ำรวกแม่น้ำโขง ท่านประธานครับ ปัญหานี้มาถึงสี่เดือนที่ผ่านมา จะมาบอกว่าเป็นปัญหาใหม่ๆไม่สามารถที่จะมาพิจารณาได้หรือไม่ ท่านไม่ทราบเหรอว่าปัญหานี้เป็นปัญหาจริงๆ ปัญหาในประเทศเพื่อนบ้านของเราที่เขามีการจัดทำเหมืองทั้งเหมืองทองทั้งเหมืองเกี่ยวกับแร่ rare earth เกิดขึ้นแล้วมีผลกระทบที่แม่น้ำกกของเราเข้าถึงจังหวัดเชียงใหม่ก็ไล่เข้าไปเชียงรายลงไปสู่แม่น้ำโขงท่านมองไม่ออกเหรอว่านี่คือปัญหาจริงๆหากท่านมองออกท่านจะรู้ครับว่าท่านควรจะจัดทำงบประมาณอย่างไร ท่านจะรู้ครับว่าแผนงานโครงการในการแก้ไขปัญหาตรงนี้ควรทำอย่างไร สไลด์ที่สองครับ ท่านประธานอันนี้คือเหมืองที่ทำเป็นแร่ rare earth ในประเทศเพื่อนบ้านของเรา ห่างจากชายแดนในอำเภอที่ที่ของประเทศไทยเนี่ยแค่ยี่สิบห้ากิโลเมตร ตอนนี้เราเห็นครับ พี่น้องภาคประชาชนภาคประชาสังคมในจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายออกมาต่อสู้ บอกว่าท่านทำอะไรกันอยู่ ทำไมท่านถึงไม่แก้ไขปัญหา ผมก็ตกใจนะอ่ะผัดสไลด์ถัดไปครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภาพชัดเจน Google Earth สามารถมองได้ ท่านไม่ต้องไปหาข้อมูลที่ไหนท่านใช้ Google Earth ท่านใช้คอมพิวเตอร์ท่านท่านก็จะเห็นว่าปัญหามันมีจริงๆทำไมงบประมาณแผนงานต่างๆมันถึงไม่มีสไลด์ถัดไปครับ อันนี้คือโครงการจริงๆแล้วเนี่ยก็มันอยู่ในงบประมาณภายใต้ยุทธศาสตร์สร้างการเติบโตคุณภาพชีวิตเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มันอยู่ภายใต้แผนย่อยของแผนแม่บทการจัดการมลพิษที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสารเคมี ผมดีใจนะ ว่าปีที่แล้วพอเทียบกันเนี่ยปีหกแปดกับปีหกเก้ามันมีเงินงบประมาณเพิ่มขึ้นมาสองร้อยกว่าล้านบาท ตอนแรกก็นึกว่าหุยท่านสามารถจัดทำแผนงานและโครงการขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ปัญหาในการแก้ไขปัญหามลพิษที่มาจากมลพิษข้ามแดนมาจากประเทศเพื่อนบ้านของเราเข้ามาสู่กระทบสู่ประเทศไทยแต่พอไปดูจริงๆว่าไอ้สองร้อยกว่าล้านบาทมันมาจากไหน งบประมาณของท่านไปลงสู่กระทรวงอุตสาหกรรมองค์การจัดการน้ำเสียของรัฐวิสาหกิจ สองร้อยกว่าล้านบาทกระทรวงอุตสาหกรรมไปทำอะไรเรื่องเกี่ยวกับมลพิษที่เกี่ยวข้องกับแม่น้ำกกแม่น้ำสาย แม่น้ำโขงคือเราก็มองไม่เห็นไงเพราะฉะนั้นแสดงว่าท่านไม่ได้มองปัญหาเป็นตัวตั้งท่านมองแต่ว่างบประมาณมันอยู่ตรงไหนและท่านก็ไปใส่ตรงนั้นอันนี้คือปัญหาแรก ที่ท่านมองไม่ออกว่าปัญหาจริงๆที่ประเทศไทยกระทบอยู่เป็นแค่ตัวอย่างนะครับสไลด์ถัดไปครับอีกเรื่องหนึ่ง